รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ว พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนางชรินทิพย์ศรีใสคำ ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ ประวัติส่วนตัว นางชรินทิพย์ศรีใสคำ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี หนึ่ง เดือน ดำรงตำแหน่งหน้าที่ในปัจจุบัน ตำแหน่งครู บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่ทำงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสิรินธร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี ภาระงานด้านการสอน รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน ห้าสิบสี่ คน ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ หัวหน้างานแผนงานและโครงการ หัวหน้างานพัสดุ หัวหน้างานประกันภายในสถานศึกษา หัวหน้างานบุคลากร หัวหน้างานนิเทศติดตามและประเมินผล หัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายทะเบียน ประเด็นท้าทาย เรื่อง แนวทางการเพิ่มจำนวนร้อยละของผู้เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ของนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสิรินธร สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการศึกษาข้อมูลผู้เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสิรินธร พบว่าในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่ข้าพเจ้ารับผิดชอบมีผู้มีสิทธิสอบ เก้า คน เข้าสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเก้า จะเห็นได้ว่ายังมีนักศึกษาที่ขาดสอบจำนวน หนึ่ง คน ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มร้อยละของผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ของสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาได้ตั้งเป้าหมายไว้ ในภาคเรียนถัดไปไม่ต่ำกว่าร้อยละ แปดสิบห้า จึงมีแนวคิดในการติดตามผู้เรียน การจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นวางแผนการดำเนินการ หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า สอง สอบถามผู้เรียนถึงสภาพปัญหาที่พบในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สาม วางแผนการจัดการเรียนรู้และออกแบบการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนถัดไป สี่ ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันกำหนดเป้าหมาย การดำเนินการ ห้า ติดตามผู้เรียนโดยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้เรียนให้ครบทุกคน และประชาสัมพันธ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต หก เสนอแผนงานโครงการและกิจกรรมเพื่อให้ได้รับการเห็นชอบและอนุมัติ ขั้นจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สาม จัดกิจกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ด้วยวิธีการติวก่อนสอบและสร้างแรงจูงใจในการสอบ สี่ ดำเนินการติดตามผู้เรียนโดยการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้เรียนให้ครบทุกคน และประชาสัมพันธ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ขั้นติดตามและประเมินผล หนึ่ง ติดตามจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สอง สอบถามความพึงพอใจผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ สาม การนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ สี่ การติดตามสอบถามผู้เรียนและให้คำแนะนำเพื่อแก้ปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน ขั้นการปรับปรุง ปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมการติดตามเยี่ยมบ้านผู้เรียน กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน และสร้างแรงจูงใจในการสอบ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนถัดไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง เชิงปริมาณ นักศึกษา ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรช.คำเขื่อนแก้ว มีจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สิบเอ็ด คน จากผู้มีสิทธิสอบ สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดหกสอง และในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก สรช.คำเขื่อนแก้ว มีจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต หก คน จากผู้มีสิทธิสอบ เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาตั้งไว้ เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักศึกษาสรชคำเขื่อนแก้ว มีจำนวนผู้เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาตั้งไว้ สอง นักศึกษา มีความพึงพอใจต่อการเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ในระดับดีมากขึ้นไปร้อยละ แปดสิบ